สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ในช่อง Sasideni Crafts นะคะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาถักงานแกรนนี่สแควร์กันค่ะ ขนาดนะคะจะอยู่ที่ 4 นิ้วครึ่งค่ะ สีก็เลือกได้ตามความชอบนะคะ อุปกรณ์ก็ตามนี้ค่ะ สำหรับไหมพรมนะคะ ก็จะเป็นไหมพรมเส้นขนาด4 พายค่ะ วันนี้จะถักใช้ไหมอีเกิลในการถักนะคะ เข็มทอง2หัวก็จะถักด้านเบอร์5/0นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือถักไปพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็จะถักโซ่ขึ้นไป5นะคะ จากนั้นคล้องเป็นวงกลมค่ะ ดึงไหมผ่านห่วงนะคะ หลังจากนั้นถักโซ่ขึ้นไป3ค่ะ ถัก F หรือว่าถักพอ1คอลงในห่วงวงกลมทั้งหมดจำนวน11ครั้งนะคะ รวมกับโซ่3ก็เป็น12ครั้งค่ะ หลังจากนั้นก็ดึงไหมผ่านห่วงที่ช่องแรกค่ะ ล็อกงานนะคะ ถักโซ่ขึ้นไป1ค่ะ แล้วก็จะตัดปลายไหมนะคะ แล้วต่อไปก็จะต่อสีขาวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะดึงไหมผ่านห่วงที่ช่องนี้ค่ะ เก็บปลายไหมด้วยค่ะ จากนั้นถักโซ่ขึ้นไป3ค่ะ ถัก F หรือว่าถักพอ1คอนะคะ ลงที่ช่องเดิม เหลือไหมไว้ที่ห่วงค่ะ จากนั้นก็รวบพร้อมกันนะคะ คั่นงานด้วยโซ่2ค่ะ จากนั้นก็ ถักแบบนี้นะคะ ลงทุกหลักค่ะ เหลือค้างไว้นะคะ ที่ห่วงเข็ม2ห่วง แล้วก็เหลือค้างไว้ค่ะ เราก็จะรวบพร้อมกันแบบนี้นะคะ เราก็จะรวบหลักพร้อมกัน3หลัก จนจบแถวค่ะ ไปก็ถักโซ่2ขั้นนะคะ ถักจนจบแถวค่ะ เมื่อเราถักครบทั้งหมด 12 กลีบแล้วนะคะ เราก็จบแถวค่ะ ถักโซ่2 แล้วก็ดึงไหมผ่านห่วงนะคะ จากนั้นก็ถักโซ่ขึ้นไป1ล็อกงานแล้วก็ตัดปลายไหมค่ะ แถวที่3นะคะ ถักโซ่3ค่ะ ถัก F ลงไป2หลักนะคะ คั่นด้วยโซ่2ค่ะ ถัก F ลงในช่องค่ะ 3 ครั้งใน ถัก F 3 ครั้งลงในช่องเดียวกันนะคะ ถัก F อีก3หลักค่ะ ในช่องถัดไป ช่องถัดไปนะคะ เราก็จะถัก F ขั้นแบบนี้2ครั้งค่ะ 2ช่องนะคะ ต่อไปก็ ถักมุมค่ะ ถัก F ลงไป3ครั้งนะคะ คั่นด้วยโซ่2ค่ะ คั่นด้วยโซ่2ค่ะ เราก็จะได้2มุมแล้วนะคะ ต่อไปก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถัก F ลงไป3ครั้งนะคะ ถัดไปก็ถัก F ลงไป3ครั้งค่ะ ต่อไปก็ถักมุมนะคะ คั่นด้วยโซ่2ค่ะ ถัก F ซ้ำลงไปอีก3ครั้งในช่องเดิมนะคะ ต่อไปถัก F ลงไป2ครั้งค่ะ 2ช่องนะคะ ถัก 3F ถัก F ลงไป3ครั้ง 2ช่องค่ะ ต่อไปถักมุมนะคะ คั่นด้วยโซ่2ค่ะ ถัก F ลงไป3ครั้งค่ะ หลังจากนั้นก็ถัก F นะคะ ลงไป3ครั้ง ถักเหมือนเดิมค่ะ ช่องถัดไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็เชื่อมงานค่ะ ดึงไหมผ่านห่วงนะคะ จากนั้นก็ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ ดึงไหมผ่านห่วงนะคะ มาที่ช่องโซ่2 ถักเหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่3นะคะ แล้วก็ถัก F ลงไปอีก2ครั้งค่ะ รวมกับโซ่3ก็เป็น3นะคะ คั่นด้วยโซ่2ค่ะ ถัก F ลงไป3ครั้งนะคะ แล้วก็ถักเหมือนกันกับแถวที่3นะคะ จนจบแถวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แถวที่4ก็ถักเหมือนแถวที่3เลยค่ะ ถัก F ลงไป3ครั้งในช่องเดียวกันนะคะ ช่วงที่เป็นมุมเราก็ถักโซ่2ขั้นเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็ถักแบบนี้ไปจนจบแถวค่ะ เมื่อเราถักจนจบแถวแล้วนะคะ ก็ดึงไหมผ่านห่วงที่ช่องนี้ค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป1นะคะ แล้วก็ตัดปลายไหมค่ะ ต่อไปก็จะมาถักแถวที่4ค่ะ หากเพื่อนๆไม่เปลี่ยนสีนะคะ ก็ถักสีเดียวกันขึ้นไปเลยค่ะ นี่หมายจะเปลี่ยนสีนะคะ จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป3นะคะ ก็ถัก F ลงไป3ครั้งในช่องเดิมค่ะ ในแถวนี้นะคะ ใหม่จะถักโซ่ขึ้นไป3ค่ะ ช่วงที่เป็นมุมนะคะ แล้วก็ถัก F ลงไป3ครั้งค่ะ ในช่องเดียวกัน หลังจากนั้นก็ถักเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็ถักเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ ก็ถักไปแบบนี้ให้จบแถวค่ะ เมื่อเราถักจนจบแถวแล้วนะคะ เราก็ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ จากนั้นถักโซ่ขึ้นไป1ล็อกชิ้นงานแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราเก็บปลายไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะถักงานแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดจำนวน 20 ชิ้นนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะใช้ทั้งหมดจำนวน 10 ชิ้นค่ะ แขนเสื้อนะคะ ทั้งหมด 6 ชิ้นค่ะ ข้างละ 3 นะคะ เสื้อด้านหน้าค่ะ ด้านละ 2 ชิ้นนะคะ เป็น 4 ชิ้นค่ะ สำหรับวิดีโอต่อไปนะคะ เราก็จะมาเชื่อมแกรนนี่สแควร์แล้วก็ถักเป็นชิ้นงานทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ หากเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ